สวัสดีค่ะ มิวค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนนะคะสำหรับ TikToker นะคะ หรือว่าดาว TikTok ตอนนี้นะคะกำลังมากันเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip สี่ ค่ะ ตัวนี้ Z Flip สี่ นะคะ มี Quick Shot ค่ะ ที่ให้เราการเข้าถึงกล้องอย่างง่ายเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดตรงปุ่ม power ติดกัน สอง ครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเข้าสู่โหมดกล้องให้เราเลย โดยที่ไม่ต้องเปิดฝานะคะ กล้องตัวนี้ลูกค้าสามารถถ่ายเป็นมุมกว้างได้นะคะ หรือว่าถ่ายเป็นมุมปกติได้โอเคค่ะ ตัวนี้ปัดขวาถ่ายเป็นวิดีโอได้นะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Galaxy Flip สี่ นะคะ ยังมี Flex Cam ค่ะ Flex Cam ดียังไง Flex Cam นะคะ ก็สามารถทำให้เราถ่ายรูปโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถวางได้เลย ตามองศาที่เราต้องการถ่ายรูปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เลือกองศาที่เราต้องการถ่ายได้เลย นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถใช้งาน Dual Preview นะคะ ค่ะ ถ่ายจากกล้องหลังตรงนี้ก็ได้ หรือลูกค้าจะตั้งทับแบบนี้ ถ่ายแบบนี้ก็ได้อีกมุมหนึ่งค่ะ ในส่วนของ Galaxy Flip สี่ นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะคะ ขนาด สี่ นาโนเมตรค่ะ ที่ให้การใช้งานลื่นไหลไม่มีสะดุดเข้าแอปได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ยังมีกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ด้วยค่ะ ตัวนี้สามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่งจุดห้า เมตร นานถึง สามสิบ นาทีค่ะ TikToker ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเครื่องจะหล่นน้ำหรือว่าเปียกฝนค่ะ ตัวนี้สบายมากค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ เก่าแลกใหม่ ลูกค้าสามารถเอาเครื่องเก่านะคะ มาแลกได้แล้วก็ยังได้รับอ่า trade up เพิ่มอีกสูงสุด ช่วงนี้จะเป็นโปรโมชั่นฮาโลวีนค่ะ ลูกค้าได้ trade up เพิ่มอีกสูงสุด เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ตัวนี้มีทั้งหมดให้เลือก สี่ สี